นี่เราเป็นอะไร ร่างกายเหมือนจะแตกสลาย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว
นางไพรหายไปไหนของเขานะ ไม่ได้การแล้ว หรือว่าพวกเสือที่ถล่มเมืองนั่น ใช่แน่ ไม่เป็นอะไรแล้วนะ เธอคงไม่เหมาะกับที่นี่จริงๆ มันอันตรายเกินไป
พราย
พรายอยู่ไหน ปลอดภัย ใช่ไหม
พึก
พราย
พึก ฉันอยู่นี่ ทางนี้
ร่มผมค้างบนยอดไม้ เกือบแย่กว่าจะลงมาได้ คุณไม่เป็นไร ใช่ไหม
ฉันไม่เป็นไร
คุณพอจะจำทางกลับป่าหิมพานต์ได้หรือยัง
ฉันไม่คุ้นไม่คุ้นเคยป่านี้เลย แปลกตามาก ไม่เหมือนหิมพานต์ที่คุ้นชิน ลองข้ามไปดูอีกฝั่งเขาลูกข้างหน้ากันค่ะ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเราลองเดินไปทางนี้กัน พวกเขาเป็นใคร ต้องการอะไรจากเรา
ไม่น่าจะมาดี ที่แน่ๆ พวกเขาไม่ใช่คนเช่นคุณ
ซุ่มรอดักทุกทางคงไม่ธรรมดาแน่ พวกเราไม่น่าจะไหว เราแค่สองคน พวกเขาเป็นร้อย ต้องมีจุดประสงค์หรือหรือว่า
คุณใจเย็นๆนะ ถ้าเขาจะทำร้ายคงไม่ต้อนเราไว้แบบนี้ พวกเขาดักเราหมดทุกทาง เราลองไปกับพวกเขาดูก่อน เผื่อได้เบาะแส ทางไปหิมพานต์
มากับพวกเรา
พาเราไป
รอที่นี่ ก่อนถึงเวลาจะพาไปพบท่าน
โอ้จับตัวใครมา ทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าเธอ เหมือน เหมือนมาก
แต่เราไม่เคยพบกันมาก่อน คุณคือใคร แล้วทำไมถึงถูกมัดไว้
แม่สาวน้อย เธอทำให้ฉันคิดถึงใครบางคน
ใครเหรอคะ
คนที่รักที่สุดในชีวิตไม่เคยลืม แม้จะผ่านมานานถึง สิบแปด ปีแล้วก็ตาม สเมิง เธอคือพยัคฆ์ขาวคู่ใจของมาลี นารีผลที่ต้องมนต์พรานเสจึงได้เป็นคน มาลีหมดอายุไขจากไป พยัคฆ์ขาวเสียใจมากจึงได้เข้าถ้ำถือศีล นานมากกระทั่งแปลงร่างเป็นหญิงงามและออกจากถ้ำอีกครั้ง เสมิงน่ารักมาก เราได้พบกัน รักกัน แต่ฉันถูกเจ้าเสือกักขังไว้ด้วยเถาวัลย์เวท เพราะฉันกุมความลับของแก่นไพร หัวใจแห่งป่าไว้
เสมิงเฝ้ารอคนรักที่ผาสวรรค์ทุกวัน นานนับปีจนกระทั่ง เสมิงได้ให้กำเนิดลูกสาว ร่างของเสมิงได้กลับไปเป็นพยัคฆ์ขาวอีกครั้งไม่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้อีก จึงกลับเข้าถ้ำไปจำศีลต่ออีกครั้ง ทิ้งลูกสาวฝากไว้กับปู่พึกษ์ต้นไม้ที่นางคลอดลูกนั่นเอง